ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาเล่น Little n i g h t m a r e นะฮะในภาคที่สองนชากที่เขาที่แล้วนะเราได้ตกมาในห้องน้ำแต้ปก็กดฟถไฟช็อตตายคะที่นยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้โอเคเรามาต่อกันโอเค เรามารอกัน Wait เรามา Wait มารออืม What What fuck? โอ้ What the hell เสียงที่ไอ้เสียงรถไอ้สัสแหม ต่างยานกันขโมยโอ okay, เ okay, ค okay. โอเคโอเค Resume Loading เราเต็งต่อไปโอเคอืมเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเอ๊ะเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยลูบไปล็อกไปอยู่ไหนวะโอเคเราจะมุดเข้าไปงี้ครับไม่ต้องไปเช็คกราฟิกก่อน

ัทงทุกคนติดไมค์ใช่ใ<ห>ทุกคนติด,ด,ดไมค์กันเลยมันเป็นสมาคมปิดไมค์น้น <c oughs> ยสัตว์ที่ถามที่ไหคุณ ก็มีน่วยบอกว่<ส>าลากได้ครอามาลาก,กออกขันคอร์ดเราดชนความหบอก

อยกัอยกลุกหยักขางอะไรพวกขงอ๋ออ๋อชิชิชิช,ชโิโอเคโอเคโอเค Okay. มันแหลกมากอะแหลกมากโซแลกกี้เวดีมัตอืมโว้โอ้โอ้ Å, å, å! โอเคอันนี้เราต้องปีนนะเอ่อเอ่ออ่าาวฮาวทูโอเคบกชโอเคบัโอ้โอเค 何

ừ, ừ, mái, ê, nó thế.

ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเสร็จกว่า วนวัดอาการไหวไหมลูกโอ้ย Oh. oh. Thank you. Thank you very much. <coughs> แอ o u very much ค่ะโอเคโอคเคหมายเลขหนโอเคโอเคนะไรเงี้ยอะไรอะไรอะไรโอเคโอเคมากมากมากโอเคอัมซาเิดาอัมซามิดา <c oughs> ว๊าาาาโอ๊ยอวาอออออันนี้หลบไปะ เคียนเขียนจะปิดไหมสิเคียนเรากลัวเคียนกลเวใครก็ได้เปิดไหม่ดีเปิดตัวโศสแกนดี่เบรดิมันช์

ถูเอาใหม่เทคถูเทคถูเอาใหม่เมื่อกี้ไม่เป็นไรหรืขึ้นเอาน้ำดึงได้ไหมดได้ปะไม่ได้ไได,ดจังม,มันต้องทำอะไรได้สิเวทเวทเวทเอา นี่ไดไหมเฮ้มันดึงได้เรดึงไปทำอะไรอ่ะจุดๆยดดเดอ้าววว เบอวันตรงนี้ต้องปีนได้แน่เลยเนี่ยแล้วเราจะไปยังไงอะไปตรงนี้หรอไม่ตรงนี้มันไม่ตรงเนี้ยหรออ๋อวุ้ยแหลกจิบหายโอเครันอ๋ออ๋อ อเวปออกรโอเคโอเคโอเคทำไมตู้แถวนี้มันเยอะสังเลยจิหน่จิ ไอดอนฟีลกู้สึกไม่ดีไปไปมึงเด่นยางเด้อฮอปออโอเคนัมเบอร์วันปีน้ปะโอเคโอเคแมแหมแมแม อุ๊ยชอวกระโดดโดดอือนั่นแหละนั่นแหละไอ้น้องมันรู้ซะบ้างว่าใครที่นี่ว่าใครมันเก่งปึ๊บๆอ่าโอเคโอเคเลยเค็นอันนี้หรอขอโทษคุ้งงต้านานนะปี

มอน๋อโอเคโกฟ้าฟ้าโกฟ้าเวยอยูโนโอเคมาบัมบัมเลยเป็นรถบัม 啊！啊！哇！呜呜呜！啊！ เมื freaking like oh, no. s <S <laughs> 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 ่อกี <sh arp <sh arp <sh arp ้เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้ว่าความกิงเปิดไม่มีอะไรหรอกแลบวยอะไรหลอก่อโจ้ผ่อโจ้ไครไครรลเมื่อกี้น่

อารมณไม่ได้ไรไม่ได้ไรอยู่ใช่ปะไรฮะะอ่าไม่ไม่ได้หอไม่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 เชิงไรประถุหัดอยู่แค่บเล่นเฉยๆเยอะวะอแค่เล่นเฉยๆอ่าัดทำไมหรอมันเวโอ้พีมะนาวเล่นอะไรเด่นมากันไหน อโอ้โหเมื่อกี้ร่วงอนาถมากอะรู้สึกรู้สึกรู้สึกอายยังเลยเขินยังเลยอย่าเพิ่งแกไขร,ร่วงไม่มีนะไอ้น,นี่คนเด็กกูแหละเคยร่วง<ก>หรอกอหมดไปทางซ้ายตอมันจะมาทางขวาแล้วเว้ยคีณนัสรุปมึงทำยังไงแกต้องหมุนไปทางซ้ายตอมันจะไปทางขวา้วเลยแกทำถูกแล<ห>้วแต่แกทำช้าไปหขาว่าไงว่าทำแกต้องสับพันยกไปทางมาทาง มาทางซ้ายตอนมันจะมาทางขวาแล้วอะตอนกล่องมันจะเริ่มมาทางขวาแล้วอะอ๋อคือตอนที่มันมาถึงป๊อบแกต้องสับแล้วมันก็งั้นใช่แล้วก็กระโดดเลยมันจะกลับไม่ทันมันจะดิ้งไปพักหนึ่งก่อนโอเคหนึ่งไอ้คนโดนกระป๋องให้ทำให้ได้ภายในครั้งหนึ่งกัหัวร้อนตอนถักเออมันขาดโกโอเคโอเคนัมเบอร์วันโอเค แล้วมึงก็ไต่โซ่เนีดิเลยเนี่ยเลหเน่เแช่งกูสิกูจะกระโดดกูจะโชว์พาวให้พวกหนูว่ากูไม่ได้กากนี่ก็มึงคิดนี่เพราะกูเก่งมากเมื่อกี้ไขรล่วงน่ะอ๋อน้องกูเล่นเองแหละกูไม่ได้เล่นออืยูอูปโอเคไปกูว่าหนูก็ต้องกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยให้มันให้มันถลกมาอ๋อไม่ใช่ เอาใหม่สรุปว่าคือกูดึงอันนี้ก่อนอเออโอเคโอเคโอเคอันนี้ก่อนเราก็เลื่อนไปทางซ้ายก่อนเออ,อต้องเลื่อนสุดเลยปานัดตามใจต้องล่าา แต่นั้นพ่อจะพอมันจะถึงนั่ขวาพวกก็ทางซ้ายเลยซ้ายซ้ายซ้ายยี่สี่เย้รอก็รอเวลาต่อไปโอ้โหคอยรอให้มันเข่งขึ้นเลยนะยทำไมตัวดังบักบักตัวหนังดูบักบักนะเนี่ยหนูโอเคไหมลูกอ๋อ เออโอมมับมัๆมัมังําร้นอนไหมอะ่ะอูซทูอีซี่อยู่นะทูอีซี่อ่ะน่าจะตายอ

ต้องใช้ตู้สายอีกสายหนึ่งอากาศดีๆด้วยนะมันเลื่อนแล้วเลื่อนเลยนะมันเลื่อนกลับไ,ไ, <c oughs> ไม่ได้เฮ้ย <c oughs> มันดันกลับได้ดิเออมันดันกลับได้ <c oughs> <c oughs> ใช่มันดันกลับได้ ต้องพึ่งางหน้าถึอกลางไม,ไ,ไม่ได้ไดี๋ยวไรไม่ดูเฮ้ยมันจะดันกลับไปทำไมอีสิรีบเหรอ,น,อนี่แหละเธอเร้เราปวดร้อนกับิตรงนี้แหละอ,อย่าเด้งมาสุดน,นะเดีย๋ยวเราชิบหายเอามันน่าัวดร้อนมากจริงเออนี่นี่แล้วก็ถึงเอ่ออะไรต้องก็โดดเอา เออนี่นี่คือสิ่งที่ปรเฟ e ชั i น,นอลเก็ทำกันเว้ยนี่กูนี่ดดแบบเด่นเสเลยเอามีซิงไทไลทงมากมึงนี่กูจะโชว์ให้ดูอือนี่ชิมหา,ายใบมอแตอร์แล้วกูต,อออต้องตีกูต้องดีบไหมหรืออะไรฮัลโหลแล้วกูต้องผักอันนี้ลงใช่ไหมมันคอมมอนเซนมากเลยอะ่ะ yes. บายบายแล้วมันก็จะดึงลงขึ้นมาแล้วสักอย่างขึ้นมาอ่ะใช่หรือตั้งก่อนนะั้นลงไปเฮ้ hey. นมหวัดดีนายอยากไปไหม่เราป่ะเฮ้ยอย่าท้งก่อไปโอเคห,หวัดดีปล่อยเอาเอาขวาย มันก็จะมีปิงรอคุณอยู่เอ้ยพูดที่แบบกูเซียวสอนร้องเลยอะไรเนาไหนอ่ะอุ้ยไงไปไปลงอาบน้ำดูสิเออ and say yes. <laughs> oh shit. Arai nana. Wow. Oh. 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 da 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 Ha ha ha! พื้นที่ใกล้หมดแล้วถูเราตัดพาร์ทเทนเชนี่ไปก่อนแล้วกันโอเคสำหรับวันนี้จะเป็นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้านะครับาบายทุก <c oughs> คน